นี่พี่น้อง เห็ดแช่แข็งเลยทั้งเทิง แข็งปึ้งๆอยู่ เป็นแข็ง ข้างล่างมันยังบ่แข็งเนาะอันอันเทิงมันถือความเย็น อืม เห็ดนางรมแช่แข็งพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องวัตถุดิบเฮาเนาะ มีหัวกะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำแหลมแล้วก็เห็ดนางรมเฮาล้างเมื่อกี้พี่น้องดอกอ่อนๆเนาะ แล้วก็ ผักอีตู่พี่น้องหรือใบแมงลักเนาะ แล้วก็ ปลาพี่น้อง เดี๋ยวเสียวตะไคร้มายัดท้องมานำเนาะจ้ะเดี๋ยวเสียวมานึ่งจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อากาศอันสององศาพี่น้องก็เมื่อคืนก็ตกติดลบเนาะว่าสิแวะมาเบิ่งเห็ดนางรมกับเห็ดอันหูหนูเห็นไว้ เป็นแข็งเบิดพี่น้องเป็นเห็ดแช่แข็งเบิดไปเบิ่งจ้ะ พี่น้อง เป็นเห็ดแช่แข็งไปเลย เป็นน้ำแข็งไปเลยจ้ะ แข็ง เห็ดน้ำลงเออเห็ดหูหนูแช่แข็ง เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยพี่น้อง เนี่ย เนี่ยเป็นสีขาวๆเป็นน้ำแข็ง นี่ บ่ใหญ่แล้วคันเป็นน้ำแข็งเนาะ อืม เราสิเบิ่งไปเบิ่งเห็ดอัน นางรมมันสิมีอีกบ่พี่น้อง ป้าพี่น้องกวางป้า ป้าดบักหลายโตยังงามเลย พอพอกวางป้าอีกแล้วไปใช่ล่ะหมดแล้ว เยอะโตงาม มาจ้ะพี่น้องสิพามาเบิ่งเห็ดนางรมขอนเก่าเนาะจ้ะ โอ้ กำลังนี่พี่น้อง พ่อได้เก็บอยู่เป็นกีอยู่ก็มี โอ้พ่อได้เก็บอยู่แบบพี่น้อง เอาไปผัดใส่น้ำมันหอยเนาะจ้ะ ลูกไส้มากินพี่น้องเลย นะ กำลังแสบๆอ่อนๆมื้อน่ะเอาไปผัดใส่เนย ลูกไส้กินว่าซั่นแซ่บแห้งพอนะ เนี่ยพี่น้อง โอ้ แต่แต่ก็มีอยู่ด้วยพี่น้องกำลังออกจ้ะนี่ บ่ กำลังออกก็มีซุ่มนี่ตายแล้วแข็ง อันติดลบพี่น้องอยากแข็งหน่อยนึงเนาะ เล่มเอาที่มันเอาได้เนาะจ้ะ มันอ่อนนี่แหละแซ่บ มันอ่อนนี่แหละผัดแซ่บเนาะ ผัดใส่เนยแซ่บว่าซั่นโอ้ เล่มเอาอ่อนพี่น้อง ฮอยแมงก็กินเด้อพี่น้อง อืม นี่ตื้มกัน นี่พี่น้อง เห็ดแช่แข็งเลยทั้งเทิง แข็งปึ้งๆอยู่ เป็นแข็ง ข้างล่างมันยังบ่แข็งเนาะอันอันเทิงมันถือความเย็น อืม เห็ดนางรมแช่แข็งพี่น้อง อืม เก็บเห็ดนางรมแช่แข็ง ฮะเป็นน้ำแข็งหมดเอาโลด โงยเอา อันนี้สงสัยสิได้โงยมันสิไปเบิดเด้นี่ มันเป็นน้ำแข็งเลยนั่น นี่พี่น้องเป็นน้ำแข็งหมดเลย อืม เป็นน้ำแข็งไปหมดเลย เสร็จละ อันนี้ก็แช่แข็งกันพี่น้อง งัดเอา โอ้หักสับ โอ้ แช่แข็งหักยาก นี่จุ่มนึงน้อยๆพี่น้อง อันนี้ก็แช่แข็งนั่น เอาได้ปะล่ะ มันจะว่ามานกันเบิดเลยติหักคันหักก็สิมานกันเบิดเนาะ คันหักก็มานกันเบิดจงไว้ซะเทียมันใหญ่ให้ อืม อืม อันนี้เล็มเอาดอกเดียวพี่น้อง เห็นน้ำแข็งมันบ่ใหญ่เนาะ เพี่ยกำลังขึ้น นี่พี่น้อง กำลังขึ้น มันสิใหญ่ให้บ่บุก ถ้ามันร้อนก็สิใหญ่ให้อยู่เนาะพี่น้อง กำลังเป็นจีอยู่จ้ะ จ้ะพี่น้องเห็ดเฮาเก็บมาเนาะ เดี๋ยวเอ่อสิเอามานึ่งใส่กับปลานิลพี่น้อง ได้ปลานิลมาแต่ร้านอ่าอิหยังก็ร้านไทยที่เพิ่นนำเข้าเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาสิไปนึ่งใส่ปลาพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องวัตถุดิบเฮาเนาะ มีหัวกะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำแหลมแล้วก็เห็ดนางรมเฮาล้างเมื่อกี้พี่น้องดอกอ่อนๆเนาะ แล้วก็ ผักอีตู่พี่น้องหรือใบแมงลักเนาะ แล้วก็ ปลาพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาตะไคร้มายัดท้องมานำเนาะจ้ะเดี๋ยวสิมานึ่งจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กับตะไคร้ตะไคร้แห้งเนาะจ้ะแล้วก็ใบแมงลักหรือใบตูเนาะแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็พริกไทย เดี๋ยวเฮามาใส่ถาดกันพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เต็มอัดยัด เกลือเอออ่อนเห็ดเท่ากับโรยใส่เกลือแล้วก็อันพริกไทยแล้วก็รสดีหน่อยนึงเนาะจ้ะ หม้อเดือดได้ที่แล้วพี่น้อง เอาลงเลยเนาะจ้ะ อืม โอ้ โอ้ฮ้อนๆเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวรอมันสุกก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเนาะ เด้อพี่น้องไอ้กินข้าวนำกันเด้ออีกจักหน่อยนี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนึ่งปลาเฮาเห็นบ่ เห็ดนางรมดอกอ่อนๆพี่น้อง แล้วก็ปลานิล ซื้อมาจากร้านไทยแล้วก็ อุยุอาญาหนีบ ต้นนั้นไฟตู้เด้อพี่น้อง กับแก้ว แก้วแดงๆนี่แหละ แก้วสวยเก่า เด้อพี่น้องไว้กินข้าวนำกันบัดนี้ อืม กินข้าวเที่ยงกันเด้อเที่ยงบ่ายแล้วล่ะ ไปรับลูกไส้อั่น เลิกจากโรงเรียนมาก็เลยเพิ่งมากินข้าว อืม ปลานิลพี่น้อง เนื้อปลานิลแข็งๆ เห็ดดอกอ่อนๆพี่น้อง เก็บมาสดมาหนึ่งแซ่บปะ ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้อง กลางเนาะคันบ่ใส่มือเดี๋ยวมันสิปักคอ ลุยกันบัดนี้ไผตู้ เด้อพี่น้องเองขำกัน อืม บ่ได้กินโดนหรอกปะนิน แซ่บอยู่ นึ่งใส่ผักอีตู่หอมๆพี่น้อง <coughs> ไปได้ผักอีตู่มาแต่ร้านไทยเนาะ อืม เห็ดนางรมดอกหนาๆใหญ่ อืม กินข้าวเจ้ากินมื้อแซ่บเด้อพี่น้อง มากินมื้อกินกับผู้เฒ่า <laughs> นึ่งปลานิลท้องแตก ยัดใส่ แน่นเอียดๆเลยยัดใส่อัน ตะไคร้ ตะไคร้แห้งมาแต่เมืองไทย น้องเอามาให้ อืม เนื้อแน่นดีดีพี่น้อง กะหล่ำอยู่นี่มันจะเป็นกะหล่ำหัวแหลมๆเนาะ ก็คล้ายๆกะหล่ำบ้านเรา อืม เดี๋ยวมันแซ่บเห็ดนางรมมัน เห็ดนางรมจิ้มแจ่วนะ โอ้บักพริกกัน บักพริกผงอันเอามาแต่เมืองไทยเผ็ดตายว่าพี่น้อง อืม เนี่ยปลานิล ขออนุญาตกินมืออย่าว่ากันเด้อพี่น้อง <coughs> เสียหิว หิวข้าวแล้ว ไปตูมหอมมึงเนี่ย อืม โอ้ยเนี่ยปลานิลแม่ ตัวบ่ใหญ่เด้อแต่ว่าเนี่ยแขนดีดีพี่น้อง เนี่ยแขนดีขนาดเลย อืม บ่ได้เฮ็ดแช่แข็งมา <coughs> มีแต่ดอกอ่อนๆ จำบด คุยกับแก้ว คักขนาดน้องเลย เด้อกินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้กินอิ่มคัก เกลี้ยงเหลืออยู่หน่อยนึง คักขนาดแซ่บขนาดพี่น้อง จะจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ได้เด้อจ้า จากช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีจ้า